พี่น้อง แล้วเบิ่งบักหอยมีแต่หน่วยงามๆ หัวบักหอยพี่น้อง เบิ่งดู ยายบลคิดว่านะคิดว่าคิดอยากนะพี่น้องคิดอยากนะ อันนี้เป็นหยังคือเอาปิดนี่ ปิดเพราะว่าหยังว่าตีพี่น้องยายบลปิด ยายบลไปย่างปลาเราบ่อยากให้กิน บ่อยากให้ควันบ่อยากให้กินมันเข่าดัง เพราะว่ากันกินเข่าปากเข่าดังแล้วมันบ่เศร้าไอเป็นนะพี่น้อง แม่เบิ่งน้ำจิ้มบัดนี้พี่น้อง โอ้น้ำลายแตก <laughs> น้ำลายแตกพี่น้อง บางนาเลียงมองมองอยู่ไม่ค่าปลาสิล่ะย่างปลาอยู่พี่น้องทั้งเฮ็ดแดดเดียวทั้งตากทั้งอันทั้งย่างอยู่นะตอนนี้เนาะ กินแบบเพียวๆ บ่มีผัก ผักหอมผักซีก็หลายอยู่บ่อยาก ตำน้ำจิ้มซีฟู้ด เป็นหยังคือต้องจ่อแบบนี้ว่าติเอาตามันออกตัวพี่น้อง ตามันมากินตาบักหอยมันสิปวด มันสิปวดหัวเพิ่นว่า กรอบ กินเดี๋ยวพอ10หน่วยบ่ นี่สั่งปลาเขาอีก20 โลหมู่บ้าน20 โลพี่น้อง เอาหลายก็นั่นบ่มี <laughs> เอาหลายก็นั่นบ่ได้เขาบ่มีให้เขาบ่มีปลาให้พี่น้อง เขาก็แบ่งให้ เขาก็แบ่งให้คนอื่นนำจังซี่นะ ตามันพี่น้อง เขาต้องเอาตามันดอกเด้ คันบ่ตามันดอกเพิ่นว่ากินตาหอยน่ะมันปวดหัว แล้วเบิ่งหัวบ่หอยพี่น้องเอ้ยเขาไปเฮ็ดย่างเนาะ ตอนยายบนอยู่อันอยู่ป่าตองมาอยากแห้งหลายมันเป็นบักหอยหน้าเนาะบักหอยหน้าหอยปังไหมพี่น้อง เขาเฮ็ดจังซี่ล่ะเฮ็ดเป็นไม้จังซี่ล่ะเฮ็ดแบบย่างบาร์บีคิวไหม ไม้ละ50 บาท พี่น้องเอ้ย50 บาทก็ซื้ออยากเนาะ มันเป็นแนวกินบ้านเฮาพี่น้อง มันเป็นแนวกินบ้านเฮา มันก็อยากคือว่าล่ะ ของเคยกินเนาะพ่อแม่เฮาพากิน ก็แซ่บ เอาตามันดอกพี่น้อง ต้มไปกะละมังหนึ่งผุนละแต่ว่าอันนี้ยายบลเอามากินซ้ำนี่ เป็นหยังคือต้มไว้หลาย ต้มหัวมันใส่ตู้ ต้มหัวมัน แกะหัวแกะตามดอก ใส่ถุงใส่ตู้ไว้พี่น้องเขาเจ้าซื้อตัวโลละ100กว่าพุ่น เขาแกะเอาแตหัวมันยังสิแกะเอาแตหัวยังสิแล้วก็ปาดตามันออกพร้อม เขาเจ้าไปใส่ตำปลา ไปใส่ตำปลาเอาไปใส่อันตำมะฮุ่งแม่พี่น้องประมาณนั่นล่ะ เดี๋ยวผมไปกินกับหอมกับผักซี่ผักอย่างเลยเอาแม่มันเพี้ยวๆจังสิล่ะมีผักซี่เต็มหลังบ้านอยู่ผักซี่กับหอมก็ได้ จุดอยากแบบนี้แห่ๆมันน้ำลายแตกนะ เศร้าไอเป็นไร กินหยังกับบ่แซ่บ เมื่อวานไปงานเขาไม่ปลามันน้ำเพิ่น เขาเจ้าตำสมเลี้ยงอยุซุ่มเนาะ อยุซุ่มอัน ของแต่ละตำบลนะ ตำบลโน้นอุดมกับมีพวกอบต. พวกอ หยังก่อกลุ่มแม่บงแม่บ้านกลุ่มอสมสม เขาเจ้าก็ไป เฮ็ดอีหยังบริการ จำบักฮุ่งบักหอย เขา ไอ้แกงเขียววงเขียวหวานนั่นล่ะมันก็เฮ็ด บริการ ไปกินตำบักหุ่ง เพิ่นตำเผ็ดหลายพี่น้องเอ้ยว่ามันปากสิปิ้นออกมาวะ เพิ่นตำบักหุ่งเผ็ดหลาย พากันรูใส่ ข้าวแกงเขียวหวานพุ่นละบัด แล้วก็ไปเบิ่งเขาเจ้าเต้น เต้นอันอิหยังก่อนบาสโลบอิหยังอะนะ พวกอสมมันเป็นมื้อสุดท้ายแล้วเมื่อวาน ไปหยังอ่ะ
เอ้ยที่ไหนตาเนาะ
โอ้ยบ่ได้ไปทางไหนจักเทื่อ เออ บ่เห็นหน้าเห็นตาแล้วบ่ได้ไปทางใด หมู่บ้านนี่ เดี๋ยวบดไปอำเภอหมู่บ้านเนาะผู้ใดก็มายกมือไหว้เซลๆมาแตะเหิงพี่มาแตะเหิงพี่เพิ่นว่าบ่เห็นหน้าเห็นตาจักเทื่อเพิ่นว่าพวกอสมพวกอันผู้ช่วย <laughs> ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็เจ้าเป็นรุ่นน้องเนาะ โอ้ยมาเป็นเดือนสองเดือนแล้วหังบ่ได้ไปทางใดว่าซั่นดอกอยู่แต่บ้านเฮ็ดงานอยู่แต่บ้านซั่นเด้บนว่า มันพอเลยพี่น้องมันไม่ได้หยาบ หัวบักไงหัวนี่แม่พี่น้อง มันไข่ตัวนี้ มันนั่งโดนบ่ได้เด้ ย่างปลาข้าวไฟอยู่เดี๋ยวมันสิใหม่ หนีห้างบ่ได้เด้พี่น้อง หนีไกลเตาไฟบ่ได้เด้บนน่ะ ป้าดหัวนี่แม่พี่น้องแล้วเบิ่ง นี่แตบแตบแตบ ผู้ใดอยากน้ำในบนบ่พุ่น มาค้ำแปรก็ได้ มาค้ำแปรกัน กำลังแจเต็มอยู่กินกับปลาแดกบองโพดโพ น้ำ เดี๋ยวบนแลนไปเบิง แลนไปเบิงป่าพี่น้อง แซ่บเนาะ โลเลโลเลบ่ะนี่ น้ำจิ้มพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ด บ่หอย บ่หอยน้อยอ้วนๆ หัวอ้วนเลยเบิ่งพี่น้อง ตันมาล้อมแม่เล่แล้ว โอ้ยเอาละซ้ำนี่ <coughs> พอ โอ้ยเผ็ด รูรูรัว ไปย่างปลาต่อก่อนมานี่พี่น้อง บ๊ายบายขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้า